นาคบาศหรือศรของอินทรชิต อานุภาพทำลายได้ทั้งสามโลก เป็นอาวุธที่พระพรหมประทานให้อินทรชิต และได้ทำพิธีชุบศร ภายหลังตกเป็นของพญานาคราช ผู้เป็นผู้ครอบครอง เมื่อครั้งพรานบุญหยิบยืมไป ก็ทำให้จับกินรีได้ นาคบาศจึงได้ชื่อว่าเป็นบ่วงเชือกที่แข็งแรงที่สุด กล่าวกันว่า ขนาดพญาครุฑเจ้าแห่งนกยังต้องกลัว ถ้าเป็นเครื่องรางของขลัง บ่วงนาคบาศก็จัดว่าเป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภ ป้องกันภัย ผู้มีไว้ครอบครองต่างรู้ดีถึงประโยคที่ว่า มีกินไม่มีอด กินแบบงูกินหางกัน ต่างตัวก็ต่างกิน ยิ่งกินก็ยิ่งรัดเข้าหากัน พอชนกันก็คลายออก กินไม่หมด สั้นๆง่ายๆ คือคำจำกัดความที่ใช้เรียกกัน นาคบาศตำราโบราณครูบาอาจารย์ว่าไว้ สามารถชนะได้ทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือ ชนะหมด หรือจะนำมาใช้ทำน้ำมนต์เสริม ป้องกันภูตผี คุณไสยต่างๆ รอบทิศรอบด้านได้ดี ถือว่าเป็นเมตตามหานิยม ใครมีจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายดี รุ่งเรือง มีกินมีใช้ไม่มีวันอด แถมยังพ่วงท้ายมาด้วยข้อเด่น เรื่องการเสี่ยงโชค มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอีกต่างหาก ถ้ำประตูสู่เมืองบาดาล อาจารย์ชัยพร สิริพรไพบูลย์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องถ้ำและนักธรณีวิทยาแนวหน้าของเมืองไทย เล่าให้ฟังไว้ว่า คนในภาคอีสานของประเทศไทย รวมทั้งผู้คนในแถบลุ่มแม่น้ำโขง มักจะมีความเชื่อจากเรื่องเล่าขานที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน คือเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาคและเมืองบาดาล จากหนังสือนาคในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์โดยอาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศ ท่านได้เขียนไว้ว่า คนพื้นเมืองแถบนี้ล้วนมีความผูกพันกับนาค และมีเรื่องราวของนาคที่เกี่ยวข้องกับศาสนาสำหรับประเทศไทยนั้น มีเรื่องราวมากมายหลายตำนานที่เกี่ยวข้องกับพญานาค เช่นตำนานการเกิดแม่น้ำโขง โดยการแข่งกันขุดแม่น้ำของพญานาคสองตนที่เป็นเพื่อนรักกันมาก แต่กลายมาเป็นศัตรูที่ต้องมาทำสงครามกัน เพราะความเข้าใจผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือพญาศรีสุโธนาคราช กับพญาสุวรรณนาคราช ที่ครองเมืองที่หนองกระแส ซึ่งปัจจุบันมีความเชื่อกันว่า อยู่บริเวณใต้ทะเลสาบหนองหาน หรือล่าสุดที่เป็นข่าวดังตามสื่อต่างๆ ในปี 2563 ก็คือเรื่องราวของถ้ำนาคาในจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีตำนานของปู่อือลือ ที่กล่าวถึงการเกิดบึงโขงหลง ที่เชื่อกันว่าเกิดจากการล่มของเมืองพญานาค ซึ่งเกิดจากสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวของพญานาคกับมนุษย์ในเมืองเมืองนั้น จึงมีการลงโทษด้วยการสาปให้บริวารตนที่ทำผิดจารีต สาปให้กลายเป็นหิน สิงสถิตอยู่ในสถานที่นั้นๆ ทั่วจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งรวมทั้งหินที่ดูคล้ายพญานาคในถ้ำนาคานั้นอีกด้วย เมื่อพูดถึงถ้ำหินทรายในเขตภาคอีสานแล้ว คนในท้องถิ่นจะมีความเชื่อที่ว่า ถ้ำหลายแห่งในภาคอีสานนั้น คือประตูที่จะนำพาไปสู่เมืองบาดาล ซึ่งถ้ำส่วนใหญ่จะเป็นถ้ำหินทราย โดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ริมน้ำโขง และจะมีถ้ำจำนวนมากที่ถูกใช้เป็นสำนักสงฆ์หรือวัด อีกทั้งหลายแห่งได้เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์นิยมมาฝึกสมาธิ ปฏิบัติธรรมของบรรดาเกจิอาจารย์ อริยสงฆ์หลายรูป จากการศึกษาของอาจารย์ชัยพร ซึ่งเคยทำงานในภาคอีสานมาหลายปี ประกอบกับในระยะหลัง ได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจถ้ำหินทรายหลายแห่งในภาคอีสาน จนพบว่าบทบาทและความสำคัญของถ้ำหินทรายนั้น มีมากมายหลายด้าน นอกเหนือไปจากเป็นโบราณคดี และศาสนาแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยในมิติใหม่ๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก การยกตัวของแผ่นดิน และเปลี่ยนแปลงลักษณะของธรณีสันฐาน เช่นการเกิดเสาเฉลียง บางแห่งซึ่งบริเวณนั้นเคยเป็นถ้ำมาก่อน หรือแม้แต่การเกิดหินถล่มที่หน้าผาบริเวณโขงเจียม จนเกิดเป็นแหล่งภาพเขียนสีที่เก่าแก่ นาคบาศสายทางเหนือล้านนา ถือว่าเป็นที่สุดของเครื่องราง ถ้าเป็นรุ่นเก่าโบราณจะหายากมาก และเป็นที่นิยมอย่างมากเช่นกัน ใครมีไว้ครอบครองบูชา ด้วยความเคารพ ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุข เปรียบเสมือนมีนาคมาอยู่ด้วย โดยมีความเชื่อกันว่า เป็นของดีที่ทางภาคเหนือตอนบนที่หายากที่สุด มีผู้บันทึกไว้ถึงวิธีการบูชาว่า ให้แช่นาคบาศด้วยน้ำสะอาด บูชาด้วยดอกไม้สีขาว เอาไว้ต่ำกว่าหิ้งพระ และในทุกวันพระก็ให้เปลี่ยนดอกไม้ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เล่าขานเกี่ยวกับบ่วงนาคบาศซึ่งกำลังจะตรัสรู้ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้เผชิญกับพญามารได้มีพญานาคราช เข้ามาขัดขวางเหล่าพญามารไว้ ด้วยการขดเป็นวง เหมือนกับห่วงนาคบาศในความเชื่อแต่โบราณที่เล่าสืบต่อๆกันมาว่า บ่วงนาคบาศน่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองจากภัยทั้งหลาย ซึ่งสมัยก่อนน่าจะหมายถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ความเชื่อถือ ความศรัทธาทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าผสมผสานรวมเข้าด้วยกัน ทำให้เชื่อว่า หากผู้ใดมีบ่วงนาคบาศไว้ในครอบครอง อาจมีเหตุอัศจรรย์ใจได้พบเจอปรากฏการณ์ที่เกี่ยวพันกับเหล่าพญานาค ที่สถิตอยู่หนึ่งในผู้เลื่อมใสศรัทธา บูชาติดตัว บอกไว้อย่างมั่นเหมาะ เสมือนคำยืนยัน เชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้ลบหลู่ ส่วนตัวแล้ว บูชาแล้ว ขออะไรก็ได้ ทำมาหากินไม่มีอด มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เรื่องราวของพญานาค เป็นเรื่องที่คุ้นชิน ตามความเชื่อของผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขง จนเกิดมีตำนานหรือเรื่องเล่าอันเก่าแก่ ที่สืบทอดกันมาชั่วหลายอายุคน ไม่ว่าจะเป็นตำนานการเกิดแม่น้ำโขง ที่มีตำนานของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของสองพญานาคราช และพญาแถน อีกทั้งเรื่องราวบางเรื่อง พลังบางอย่างที่หลายๆ คนสัมผัสได้ เป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ รับรู้ได้เหมือนๆ กัน บางคนก็ว่าเป็นผลมาจากการสัมผัส การรับรู้เหนือธรรมชาติ การฝึกปฏิบัติในฌานสมาธิ บางคนก็ว่าเป็นประสบการณ์เกิดขึ้นเอง ไม่สามารถที่จะหาเหตุผลอื่นมาอธิบายได้ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่อ โปรดอย่าลบหลู่ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ